มากินเร็ว มากินให้หมดเร็วเร็ว เร็ว เฮ้ย พี่จ่อยกินเร็วๆ มานอน นอนมากินนี้เร็ว เร็ว พี่จ่อยไปแล้ว พี่จ่อยมันไปแล้ว พี่จ่อยไม่ว่าแล้วนะ กินให้หมดลูก กินให้หมดนี่ อิ่มยัง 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 แต่กินให้หมดนะ นอนอยู่ตรงนี้นะ นอนเนี่ย รู้ป่ะ นอนโพรง แม่ทำโพรงให้ไหม ทำโพรงให้นี่ อยู่กับพี่จ่อยมันก็กัดเอาเนี่ยนะ พี่จ่อยมันเอาใครที่ไหน ไม่เอาใครเลย จ่อยอะ มาแอบอยู่นี่ ฝนก็ตกไม่หยุดไม่หย่อน ขึ้นไปนอนบนบ้านนู้นนะลูกปะ ไปอยู่บนบ้านนู้นนะปะ ผ้าก็มี ปูผ้าไว้ให้นะ นะลูกอะ นอนนี่มา มา นอนนี่ นอนอยู่กับข้าวเนี่ย เนี่ยข้าวมาเทให้นะ นี่แม่เอาข้าวมาเทไว้ให้นะ ไป แม่จะไปบ้านแล้ว อยู่เนี่ยนะ จ่อยเอ้ย รถมา จ่อยเอ้ย จ่อย รถเห็นไหม อยู่เนี่ยนะลูกนะ กินข้าวให้หมดนะ น่ะ น่ะ รถมันจะเหยียบเอานะ รถมันจะเหยียบเอานะ อยู่เนี่ย ไปกับแม่ไม่ได้ เดี๋ยวพี่ตุลฟัดตายเลย แม่ดูไม่ไหว ขึ้นไปนอนบนบ้านเนี่ยพี่จ่อยนะ เป็นงี้วะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ ใครเอามาปล่อยหนู ไม่ไปลูก ไม่ไป เดี๋ยวรถเหยียบเอา เดี๋ยวรถเหยียบนะ เดี๋ยวรถเหยียบ เดี๋ยวรถเหยียบ ไปไม่ได้หรอก เดี๋ยวรถเหยียบ นี่ไปบ้านแล้ว นู่นนอนอยู่ตรงเนี้ย นู่นในโพรงเนี่ยนะ นอนอยู่ตรงโพรงเนี่ย เนี่ยโพรงเนี่ย อยู่เนี่ยนะ แม่เอาข้าวมาให้นะ ไปเดี๋ยวพี่ตุลกัดตายไม่เหลือ ตายห่า ใครมันช่างเอามาปล่อย น่าจริงๆ เลย พี่จ่อย พี่จ่อยไปไหนเนี่ย พี่จ่อย พี่จ่อยเอ้ย พาน้องไปอยู่ด้วยดิพี่จ่อยเอ้ย ไปไหนเงียบแหละ อิ่มแล้วไม่สนใจเลย ไปไม่ได้ลูก ไปไม่ได้ลูก ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ลูก ไปไม่ได้ ไปไม่ได้นะ มืดแล้วลูก ไปไม่ได้ เฮ้ย รถมาแล้ว ไปแล้ว แม่ไปบ้านละ ไปเข้าป่าไปเลย เดี๋ยวรถเหยียบเอานะลูกนะ ออกมานะ ไปเลย ไหนแล้วจ่อยอะ ฝนก็ตกไม่หยุดไม่หย่อน